ประกาศคะแนนนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครบทุกคนพร้อมบทวิเคราะห์จัดเต็มหลังแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ชวดแชมป์เอฟเอคัพผลการแข่งขันแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-1 ดาบิด เด เคอา 4-2 ประตูที่เสียไปน่าจะทำได้ดีกว่านี้ไม่แปลกใจที่ยูไนเต็ดมีข่าวตามหาผู้รักษาประตูคนใหม่ออกบอลไม่ดีแม้จะมีช็อตเซฟอยู่บ้างก็ตาม อารอนวานบิดซาก้า7ถือว่าทำได้ดีในการรับมือแจ็คกรีลิชมีส่วนทำให้ทีมได้จุดโทษ ราฟาเอลวาราน 6.5 ไม่ปล่อยให้ฮาลันได้มีโอกาสภาพรวมถือว่าทำได้ดีเกือบยิงได้ด้วยวิกตอรินเดเลอร์6ยังรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้ ลูกชา7ค่อนข้างทำได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับคาเซมิโร่6คุมจังหวะเกมแดนกลางได้ดีแต่ก็มีบางช่วงที่เป็นรองแดนกลางของซิตี้คริสเตียนอีริคเซน4ค่อนข้างช้าวิ่งไล่บี้ไม่ค่อยไหวแถมเจอเพรสซิ่งหนักทำเล่นไม่ออกหาจังหวะจ่ายบอลเปิดบอลสวยๆไม่ได้เลยก่อนถูกเปลี่ยนตัวนาที 62 เฟรด 5.5 แม้จะมีความขยันและความมุ่งมั่นแต่การทำฟาวล์ไม่ค่อยเกิดประโยชน์มีส่วนทำให้ทีมเสียฟรีคิกและเสียประตู จาดอน ซานโช4เป็นอีกคนที่น่าผิดหวังในเกมนี้ดึงจังหวะจนทำให้เกมรุกช้าไม่ไหลลื่นบรูโน่ เฟอร์นันเดส7ยิงจุดโทษตีเสมอ 1-1 มาคัส แรชฟอร์ด 6.5 มีโอกาสยิงแต่ไม่เป็นประตู สำรองอเลฮานโดรกานาโช6มีโอกาสปั่นโค้งหลุดเสา2สกอตแม็กโทมิเน่6เกือบทำประตูได้ช่วงท้ายเกมวอลเวกฮอนส่วนร่วมน้อยไม่มีคะแนน